เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาสอนสร้างบ้านนะครับนะแต่จะมาสอนสร้างนี้เลยนะครับเออนะก็จะเป็นสถานีดับเพลิงเล็กๆขนาดย่อมๆเหมาะกับเมืองเล็กๆนะครับผมเออนะครับนะก็มีคนดูเขาขอเข้ามานะครับว่าอยากให้ผมสอนสร้างสถานีดับเพลิงให้ดูหน่อยนะครับนะโอ้โหก็ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็การสอนสร้างครั้งนี้นะครับผมก็จะขอแบ่งทำเป็นสอง อี พี ก็แล้วกันนะครับนะเออ อี พี นี้นะครับผมก็จะสอนสร้างตัวอาคารนะครับ อี พี ที่สองผมก็จะมาสอนทำรถนะครับแล้วก็ตกแต่งให้ดูนะครับนะเออขอแบ่งเป็นสอง อี พี ก็แล้วกันนะครับไม่งั้นมันยาวเกินนะครับผมนะ อ่ะโอเคเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับอย่างแรกนะครับเราก็วางบล็อกคอร์สไปสองบล็อกก่อนนะจึ๊บจึ๊บอ่าแล้วก็เว้นมาสามบล็อกนะครับแล้วก็วางไปอีกสองบล็อกจึ๊บจึ๊บโอเคแล้วก็มาด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาอีกเก้าบล็อกนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับผมนะ แล้วก็วางปิดตรงนี้จึ๊บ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 แล้วจากนั้นนะครับเราก็วางขึ้นมาอีกเก้าบล็อกเหมือนกันนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหสูงชิบหายนะครับอ่า แล้วเราก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับนะวางขึ้นมาตามแนวที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมอ่าแล้วจากนั้นเราก็มาปูพื้นด้านในกันเลยนะครับนะอ่าก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปให้หมดก่อนนะครับพอทุบบล็อกหญ้าออกไปหมดแล้วนะครับเราก็เอาบล็อกคอร์สนี่แหละปูพื้นไปเลยนะครับเออแม่เป็นพื้นนี่ก็เป็นสีขาวบริสุทธิ์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่าจากนั้นนะครับนะเราก็มาทุบตรงนี้ออกสองบล็อกนะครับเอาไว้เป็นกระจกห้องน้ำนะครับผมอ่าแล้วก็มากั้นห้องน้ำนะครับทีนี้โอเค วางไปลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็วางขึ้นมาอีกสี่บล็อกจึ๊บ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 นะครับอ่ะโอ้โห ก็มีห้องน้ำนะครับผมเออสถานที่อย่างนี้ก็ต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วนะครับ จึบส่วนด้านหน้าตรงนี้นะเราก็นับขึ้นมาสี่บล็อกนะครับแล้วก็วางด้านบนไปหกบล็อกอย่างนี้ก่อนนะครับผมอ่าทำไปทีละขั้นตอนนะจ๊ะแล้วก็มาทำบันไดทางขึ้นกันนะครับนะเราก็ใช้เป็นบันไดบล็อกคอร์สนี่แหละนะครับผมเออนะทำอย่างนี้วางไล่ระดับลงมาอย่างนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปวางกับหัวทีหลังนะครับผมอ่า จึ๊บโอเคแล้วก็วางกับหัวนะครับทีนี้ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บแล้วก็ปูพื้นนะครับทีนี้อ่าปูพื้นชั้นที่สองนะครับอ่าเดี๋ยวเราวางมาตรงนี้ก่อนนะครับนะจึ๊บ แล้วก็วางไปตรงนี้สามบล็อกนะครับ โอเคแล้วก็ปูพื้นไปเลยนะครับทีนี้จากนั้นก็มาทุบช่องใส่กระจกนะครับผมเออหรือว่าหน้าต่างนั่นเองนะครับนะโอ้โหวิธีนี้อีกแล้วแม่วางไปก่อนแล้วค่อยมาทุบทีหลังอ่ะโธ่เอ้ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะจ๊ะ อ่าแล้วตรงนี้เราก็มาวางเพิ่มเติมนะครับเออไม่เป็นไรวางเพิ่มเติมไปอีกสักนิดนึงนะครับผมนี้ด้วยนะครับโอเค จึ๊บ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  เดี๋ยวนะจึ๊บสี่ปัทโทแล้วเราก็มาทำด้านข้างตรงนี้นะครับตรงที่เอาไว้จอดรถนะเราก็ต่อบล็อกคอร์สออกมาอีกเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีกเก้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าแล้วก็วางตรงนี้บล็อกหนึ่งจึ๊บแล้วก็ตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับจึ๊บแล้วก็วิธีเดิมเลยนะครับวางขึ้นมาสี่บล็อกนะครับจึ๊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 บโอเคแล้วก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับนะเออนะครับนี่นะครับพอเราวางเสร็จแล้วนะเราก็มาทุบตรงนี้ออกนะครับนะอ่าสี่บล็อกนะครับผมนะแล้วก็มาวางตรงนี้ จึ๊บอ่าแล้วจากนั้นนะครับนะเราก็ใช้เป็นบล็อกสีแดงนะครับมาวางตรงนี้อ่า สมมุติว่าเป็นประตูไว้เป็นประตูเลื่อนเปิดปิดก็แล้วกันนะครับโอ้โหจินตนาการเข้าไปนะจ๊ะ เดี๋ยวดิ วางให้ตรงกันเด้จึ๊บแล้วก็วางขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับผมเออตรงข้างๆมุมตรงนี้นะครับอ่าวางขึ้นมาให้มันเสมอด้านบนเลยนะจ๊ะอ่าแล้วก็วางตรงนี้ด้วยตรงกลางตรงนี้นะครับผมนะอ่า แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคทุกด้านเลยนะครับทีนี้ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับด้านนี้โอเค วางขึ้นมานะครับ เป็นสีแดงแล้วก็สีขาว จุ๊บแล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกสีแดงนี่แหละครับนะวางปิดด้านบนไปเลยนะครับอ่าวางให้เสมอกับตรงนี้นะครับนะแล้วเราก็วางอ้อมมาตรงนี้นะครับ
ทำตามผมเลยนะครับถ้างงนะโอ้โหนะครับมันค่อนข้างที่จะแยบยลนิดนึงโอ้โหนะครับนะรายละเอียดมันเยอะนะครับผมจุ๊บโอเค
แล้วก็วางด้านในนะครับนะตรงนี้อ่าวางปิดไปเลยนะครับพอวางปิดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาวางตรงนี้กันต่อเลยนะครับนะเออตรงช่องตรงนี้นะครับล่ะแล้วก็วางตรงมุมตรงนี้ด้วยนะครับผมโอ้โหแม่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะครับยิบนี้เออไม่เคยทำอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเออนะครับปกติก็สอนสร้างแต่บ้านหลังเล็กๆอยู่แล้วนะ จึบเสร็จแล้วก็วางอีกรอบหนึ่งนะครับเออวางไปรอบๆตรงนี้นี่แหละครับวางไปให้รอบๆเลยนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ จึ๊บอ่าพอวางครบรอบเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวางปิดด้านบนกันนะครับทีนี้โอ้โหนะครับหลังคาชั้นบนนะครับผมอ่า
โอเควางไปรอบๆแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเออนะเดี๋ยวสิอ่าตรงนี้เราต้องวางตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคอย่าลืมนะครับเออแม่บอกตัวเองนี่แหละบัดโถอย่าลืมนะจ๊ะตัวกูไม่งั้นลืมไม่ได้สิบัดโถเอ้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราวางรอบๆให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับ
อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับเราก็วางด้านในกันนะครับนะอ่า วางปิดไปเลยนะครับพอวางปิดด้านบนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนะเราก็มาวางอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้เออนะอีกรอบเดียวนะครับอีกรอบเดียวว่ะโธ่เอ้ยนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับนะอ่า พอวางเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำป้ายด้านบนตรงนี้กันนะครับก็ใช้เป็นบล็อกคอร์สนี่แหละวางไปตรงนี้อ่าห้าบล็อกนะครับผมแล้วก็วางขึ้นมาสองบล็อกนะครับอ่า สมมุติว่าเป็นป้ายก็แล้วกันนะครับนะเป็นป้ายสถานีดับเพลิงนะครับผมอ่า แล้วก็ทำที่ค้ำยันตรงนี้ด้วยนะครับตรงข้างหลังตรงนี้นะครับนะแล้วก็เอาแถบดอไม้ดำนะครับมาวางตรงนี้ตรงข้างๆบันไดนะครับผมเออ เป็นระเบียงกันตกนะครับ จึ๊บโอเคแล้วก็มาวางด้านบนตรงนี้ด้วยนะ อ่าใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับผมนะ จึ๊บอ่ะแล้วก็มาใส่ประตูเข้าไปตรงนี้นะครับประตูบานเดียวเองนะครับหน้าประตูห้องน้ำนะครับผมอ่ะ แล้วก็มาใส่กระจกด้านบนนะครับโอเคใส่เข้าไปทุกรูทุกช่องทุกบานเลยนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับอีกช่องหนึ่งอีกบานหนึ่งนะครับเราก็มาปูพื้นด้านในตรงนี้นะครับตรงพื้นที่จอดรถตรงนี้นะครับอ่ะพอทุบบล็อกหญ้าหมดแล้วนะครับเราก็เอาบล็อกหินนี่แหละวางปูพื้นไปเลยนะจ๊ะโอ้โหวางผิดแต่เนิร์ดๆเลยปะโถเอ้ยอ่ะเสร็จแล้วนะครับก็ทุบตรงนี้ออกมาสามบล็อกนะครับนะอ่าด้านหน้าตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับนะอ่ะแล้วก็ทุบไปหากันเลยนะครับที่นี่โอเค นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ทุบออกไปให้หมดเลยนะครับทีนี้อ่าอ่ะแล้วเราก็ใช้เป็นบล็อกหินนี่แหละครับวางปูไปเลยนะครับนะแล้วอย่างสุดท้ายนะครับเราก็ใช้เป็นใบไม้นะมาวางตกแต่งนะครับโอ้โหนะเป็นใบไม้อีกแล้วในการตกแต่งนะครับผมฮะ
โอเคทุกมุมเลยนะครับทุกช่องทุกมุมเลยนะครับผมอ่า ใบไม้นี่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยปะโถเอ้ยขาดไปแล้วมันจะทำให้บ้านของเรานั้นดูจืดชืดลงไปนะจ๊ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ